กำจัดปลวกด้วยระบบเหยื่อกาเดียน ปลอดภัยที่สุดค่ะ วันนี้ทีม Bug Expert เข้าไปตรวจเช็คบ้านลูกค้าที่เขตพระโขนง คุณเจ้าของบ้านเลี้ยงแมวไว้หลายตัว และบอกเลยว่ารักแมวมาก เลยย้ำชัดเจนเลยค่ะ ว่าไม่อยากใช้สารเคมีเด็ดขาด เพราะกลัวน้องแมวจะได้รับอันตราย ความปลอดภัยของลูกๆที่น่ารักต้องมาก่อนจริงๆค่ะ หลังจากทีมงานเข้าตรวจเช็คภายในบ้านอย่างละเอียด พบว่ามีปลวกตามพื้นไม้ชั้น2หลายจุด และบริเวณชั้น1ก็พบปลวกเช่นกัน ไม่รีบกำจัดไม่ได้แล้วค่ะ ทีมงานของเราเลยรีบจัดการให้ทันที ติดตั้งเหยื่อกำจัดปลวกกาเดียน ในทุกจุดที่พบปลวกและเส้นทางปลวก ให้ปลวกคาบเหยื่อกลับไปที่รัง เหยื่อจะค่อยๆทำให้ปลวกหยุดการลอกคราบ และตายหมดไปทั้งรังค่ะ
เหยื่อของเราไม่มีสารเคมี ไม่มีกลิ่น น้องแมวอยู่อย่างปลอดภัย สบายใจได้แน่นอนค่ะ
เอ้ย ฉี่ตรงนั้นมันมาโผล่ตรงนี้ Yeah, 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 yeah. ฉี่ตรงนั้นมันมาโผล่ตรงนี้ Yeah. ฉี่ตรงนั้นมันมาโผล่ตรงนี้พอฉี่ตรงนี้มาโผล่ตรงนั้น เจ้าตัวร้ายตัวเล็กตัวนี้มีฤทธิ์ร้ายนักเหมือนกับยักษ์อิทธิฤทธิ์เกรียวกราดเหลือเกิน เจ้าโปรตัวร้ายมันคอยทำร้ายบ้านเรือนเสมือนกำลังบั่นทอนความฝันในสิ่งที่
จากนั้นเพื่อป้องกันในระยะยาว ติดตั้งสถานีป้องกันและกำจัดปลวกกาเดียนรอบบ้าน ช่วยดักและป้องกันไม่ให้ปลวกจากใต้ดิน กลับขึ้นมาสร้างปัญหาอีกในอนาคตค่ะ
กำจัดปลวกได้ทั้งรังโทรมาโทรมาปัญหาทุกอย่างให้เราจัดการโย Yeah, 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 yeah.
และแน่นอนเลยค่ะ ทีมงานจะเข้าติดตามผลทุกๆ 15 วัน ตรวจเช็คเหยื่อ เติมเหยื่อ และประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ให้ทั้งบ้านแข็งแรง ไม่มีปลวก และน้องแมวใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย อุ่นใจไปนานๆเลยค่ะ บ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงที่รักมาก อย่าลืมเลือกวิธีกำจัดปลวกที่ปลอดภัยนะคะ
บ้านใครมีปัญหาปลวก โทรหาเรานะคะ โทร 088-788-8836 Line @bug888 บริการสำรวจฟรี กรุงเทพและปริมณฑล Bug Expert เหยื่อได้ผลจริง สถานีป้องกันจริง ปลวกหมดจริงค่ะ